สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้คือ กลุ่มคนที่ควรได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรค COVID- สิบเก้า เพิ่มเป็นเข็มที่สาม ท่านผู้ชมครับ มีรายงานชิ้นหนึ่ง จากสหรัฐอเมริกา เขากล่าวออกมาว่า ในกลุ่มประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรค COVID สิบเก้า ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเขาจะได้รับการฉีดวัคซีน ที่มีชื่อว่าไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา ปรากฏว่ามีประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย จำเป็นจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่มเป็นเข็มที่สาม ด้วยเหตุผลคือ ร่างกายของเขาไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้มากพอ จำเป็นจะต้องมีการฉีดเข็มที่สาม ท่านผู้ชมครับ เมื่อไม่นานมานี้ ได้มีผลของการศึกษาวิจัยในจอห์นฮอปกินส์ ซึ่งได้ทำการศึกษาในกลุ่มคนที่ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะในกลุ่มหนึ่ง ผลปรากฏว่า ภายหลังจากพวกเขาได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรค COVID- สิบเก้า ไปแล้วสองเข็ม ร่างกายของคนกลุ่มดังกล่าว มีการสร้างแอนติบอดีเพื่อป้องกันโรค COVID สิบเก้า ได้ต่ำมาก บางรายแทบไม่สร้างเลย จำเป็นจะต้องมีการฉีดวัคซีนเพิ่ม เพื่อทำให้ร่างกายของเขามีภูมิคุ้มกันมากพอที่จะป้องกันโรค COVID สิบเก้า ได้ เมื่อไม่นานมานี้ คณะกรรมการเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันในศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคในสหรัฐอเมริกา ได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ สิบเอ็ดต่อศูนย์ แล้วเขาก็ประกาศออกมาว่า ใครคนใดนะครับ ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่มเพื่อป้องกันโรค COVID สิบเก้า เป็นเข็มที่สาม โดยกำหนดออกมาว่า เข็มที่สามนั้นควรฉีดในวันที่ ยี่สิบแปด หลังจากเข็มที่สอง และควรเป็นวัคซีนชนิดเดียวกันกับเข็มที่สอง ท่านผู้ชมครับ มีโรคหรือเงื่อนไขบางอย่าง ที่ทำให้คนเราตกอยู่ในภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง ซึ่งควรได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่มคือ กลุ่มแรก เป็นกลุ่มที่กำลังได้รับการรักษาโรคมะเร็ง ทั้งชนิดที่เป็นก้อนและไม่ใช่ เช่นพวกลิมโฟมาและลูคีเมีย กลุ่มที่สอง คือกลุ่มคนที่ได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกหรือพวกสเต็มเซลล์ กลุ่มที่สาม คือกลุ่มคนที่ได้รับยาหรือสารที่ไปกดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน กลุ่มที่สี่คือคนที่เป็นโรค เอช ไอ วี กลุ่มที่ห้า คือกลุ่มคนที่ได้รับการรักษาด้วยสารสเตียรอยด์ในขนาดสูงๆมาเป็นเวลานาน รวมถึงคนที่ได้รับการรักษาด้วยยาทางชีวภาพที่เราเรียกว่า Biologic Drug เพื่อใช้รักษาโรครูมาตอยด์ โรคลูปัส เป็นต้น โดยสรุปจะเห็นว่า การที่ใครก็ตามจะได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่มเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นั้น คนผู้นั้นจะต้องเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ